เพศสัมพันธ์ทั้งที่บางทีมันก็เกี่ยวข้องกับโรคที่เป็นนะนะฮะนะโรคที่เป็นโรคที่ประสงค์อย่างเช่นสมมติว่าเออมีปัญหาเรื่องจะกลับไม่ปกติอะไรมาบางทีเราก็คุณหมอจะอยากถามแต่บางคนก็ไม่ทราบนะมีเพศสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ใช่ไหมมีแฟนกี่คนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีบางทีมันก็อาจจะต้องถามนะแล้วแต่แต่ละคนครับ
ค่ะแล้วถ้าเรามีปัญหามีคำถามที่สงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับความผิดปกติของร่างกายนี้เราไปปรึกษาที่โรงพยาบาลควรจะไปที่แผนกไหนดีคะ
ก็ก็ถ้าถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงก็แน่นอนครับทางด้านสูตินรีเวชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปัญหาทางด้านฝ่ายชายนะครับทางด้านฝ่ายชายก็จะแล้วแต่แต่ละโรงพยาบาลนะก็อาจจะแยกไปไม่ว่าจะเป็นทางอายุรศาสตร์หรือว่าทางด้านศัลยศาสตร์นะครับ ชายก็อาจจะเป็นศัลยศาสตร์อย่างที่นี่อาจจะเป็นศัลยศาสตร์เรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะซึ่งเขาดูแลในภาพรวมมากกว่านะครับแต่ถ้าบางคนเป็นเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อาจจะต้องไปแผนก ผิวหนังที่เขาจะดูพวกรอยโรคโรคแผลต่างๆแต่ถ้าเป็นทางด้านผู้หญิงนะครับถ้าช่วงไม่ตั้งครรภ์หรืออะไรก็ต้องมาสูตินรีเวชนะครับส่วนใหญ่ก็มาตรงนี้ก่อน
ก็คือว่าถ้ามีปัญหาอะไรผิดปกติหรืออยากรู้ก็คือมาปรึกษาคุณหมอจะดีที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ได้ อาถูกต้องอันนี้แต่เดี๋ยวนี้นะก็หาข้อมูลก่อนแหละส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่หาข้อมูลมาก่อนแล้วก็ค่อยมาพูดคุยกันบางคนก็พยายามรักษาตัวเองก่อนแล้วพอไม่หายแล้วก็ค่อยมาใช่ไหมอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเป็นทุกคนนะนะหมอก็เป็นนะ
ค่ะ
หมอก็เป็นหมอส่วนใหญ่ก็รักษาตัวเองก่อนแหละพอไม่ไหวก็ไปปรึกษา
อืม
นะปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาหมอทางด้านอื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมันยังมีความรู้เรื่องพวกนี้ที่เข้าใจผิดกันเยอะเลยนะคะก็คือใช้วิธีการคือหาข้อมูลปรึกษาคุณหมอจะดีที่สุด
ใช่ใช่คือถ้าไม่แน่ใจนะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
หรือเดี๋ยวนี้ที่อย่างที่บอกไงมีเว็บบอร์ดมีเว็บไซต์ที่เข้ามาถามตอบได้ก่อนก่อนที่จะมาหาหมอนะหรือถ้ามีการดูแลรักษาตัวเองได้ก่อนเลยนี้ก็ไม่ต้องมาครับ นะครับไม่ต้องมาก็ได้ นะ
ปัญหาปัญหาใหญ่ที่คุณหมอเคยพบเกี่ยวกับเรื่องพวกความรู้รอบเอวเนี่ยค่ะ มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะ
ปัญหาใหญ่ๆเลยนะผมว่าก็เป็นปัญหาของสังคมไทยเลยนะ
ค่ะ
ก็โดยเฉพาะเรื่องวัยรุ่นแหละนะวัยรุ่นเรื่องของการคุมกำเนิดการป้องกันการตั้งครรภ์แล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์อันนี้คงเคยได้ยินนะที่เป็นข่าวดังกันเยอะแยะเลยอันนี้เจอจริงผมว่าผมว่าเยอะมากเลยนะดูจากข่าวก็จะเห็นว่าเยอะแล้วกลุ่มที่ออกที่เป็นข่าวนะที่เจอปัญหาเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่พวกนั้นคือไม่ได้มาปรึกษานะถูกไหมฮะนะส่วนคนที่มาปรึกษานี่ก็มีก็มีซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าดีได้ประโยชน์กับตัวเขาเพียงแต่ว่าเขากล้าที่มาปรึกษา
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะตรงๆเลยเยอะนะตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจนะ ถ้าถ้าไปดูสถิตินะเจอเยอะนะที่เป็นวัยรุ่นอยู่ นะอย่างคุณแม่วัยรุ่นเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมคลอดเนี่ยปีปีหนึ่งเยอะนะอาจจะสักสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่ศิริราชนะครับสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคนไข้ที่มาคลอดนะเป็นคุณแม่ในช่วงที่วัยรุ่นหรือวัยที่อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ปีนึงเยอะมากนะครับปีนึงเยอะมากคลอดปีละหมื่นพันคนนะที่เกิด นะอันนี้คือพวกที่กลุ่มที่เขาตกลงใจว่าเขาตั้งครรภ์ต่อตามปกติมาคลอดนะ จะมีกลุ่มอีกเยอะเลยที่เห็นตามข่าวนะครับที่ไปทำแท้งแล้วเกิดอันตรายหรือเกิดอะไรขึ้นมาอันนั้นอีกเยอะนะครับหลายคนก็มาปรึกษา ปรึกษาทันทีเลยหลังจากที่มีปัญหาเกิดขึ้นหลายคนก็ ก็ไม่กล้าไม่กล้านะไม่กล้ามาก็ยืดเยื้อไปบางทีก็เกินเยียวยานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปทำแท้งการไปใช้ยาที่ไม่ถูกต้องแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนตามมานะครับ ส่วนคนที่มาแล้วก็ มาปรึกษาได้ทันเราก็สามารถดูแล ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่พบพบแล้วคือลำบากใจนะทั้งหมอทั้งคนไข้แล้วก็ญาตินะ บางทีคุณพ่อคุณแม่พามาเนี่ยอายุยังไม่เยอะเลยยังเป็นนักเรียนอยู่มีปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์มา อันนี้ต้องต้องคุยกันนะต้องคุยกันเวลาพอสมควรเลยต้องคุยกันทั้งผู้ปกครองด้วยทั้งตัวเด็กด้วยทั้งอะไรนะครับ แต่หลายคนถ้ามาคุยกัน ผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปนะเราก็ได้ลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงนะตัวเขาก็สามารถกลับไปเรียนต่อได้นะหลายคนไปเรียนต่อได้ไป นะฮะแล้วก็รู้จักวิธีที่ป้องกันนะแต่คนถ้าเกิดป้องกันได้ทันก็ไม่มีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับสังคมในยุคปัจจุบันนะอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยที่ผมว่าหน่วยงานภาครัฐเอกชนก็ช่วยดูแลปัญหากันตรงนี้อยู่แหละนะครับ
อย่างกรณีที่เป็นข่าวดังที่เจอศพเด็กทารกอะไรอย่างนี้ก็นี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาจากความเข้าใจผิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับเป็นก็จริงๆไม่ใช่ความเข้าใจผิดจะไปทำแท้งนะจริงๆเป็นความเข้าใจผิดความไม่รู้เรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์ที่เหมาะสม นะครับจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะเรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ที่เหมาะสมเรื่องการใช้ยาแก้คุมกำเนิดเรื่องยาคุมฉุกเฉินอะไรพวกนี้จะเข้าใจผิดกันอีกเยอะนะมันก็เลยเกิด ตรงนี้ขึ้นมาหรือว่าแม้กระทั่งเมื่อไหร่ควรจะมีเพศสัมพันธ์เมื่อไหร่ควรจะไม่มีเพศสัมพันธ์นะ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยนะเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศนะครับ
ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมว่าเอ๊ะจะสอนกันเมื่อไหร่ดีแล้วจะสอนกันยังไงดีอะไรพวกนี้ปัญหาใหญ่ครับ
เรื่องเรื่องนี้นี่คุณหมอเคยไปอบรมข้างนอกแล้วเจอเรื่องแบบคำถามแปลกๆที่เอามาเขียนในหนังสือบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะบางทีมันก็ บอกมาไม่ได้ ก็ก็มีบ้างมีบ้างเรื่องเรื่องที่ เรื่องที่ไปบางทียกตัวอย่างอย่างสมมติผมไปสอนนะเด็กนักเรียนเนี่ยผมไปสอนเด็กนักเรียน
ค่ะ
เชื่อไหมบางทีป สี่ ป ห้า นี่รู้เรื่องหมดแล้วนะ คือไอ้ที่เตรียมไปสอนนี่เขารู้เรื่องแล้วนะแต่เราสอนไปมีการพูดมีการแซวแซวอาจารย์ที่สอนแซวเพื่อนฝูงเองอย่าประมาท ไม่รู้นะรู้นะ นะฮะอันที่สองตรงกันข้ามเลยนะพูดคุยกับผู้ใหญ่คิดว่ารู้นะไม่รู้นะ ไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริงๆไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยก็มี นะฮะไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจเลยมันมีเยอะนะครับแม้กระทั่งการคุมกำเนิดเนี่ยคุมยังไงถุงยางอนามัยไม่รู้จักใช้ไม่เป็น อะไรพวกนี้มีเยอะนะคือบางทีเราก็ไม่อยากไปขังเขาเหมือนกันนะบางทีเราก็ไม่อยากไปขังเขาแต่ว่ามันก็ ก็สนุกสนุกนิดหน่อยหรือแม้กระทั่งอย่างเพื่อนผมเนี่ย มาปรึกษาเรื่องคุมกำเนิดเราก็สอนไปเรื่องวิธีใช้ยาเรื่องของการคุมกำเนิด
ค่ะ
คุยไปคุยมาเพื่อนผมผู้ชายนะเขาคิดว่าตัวเขากินนะ เขาคิดว่าตัวเขากินเองสอนไปแทบตายเข้าใจไม่เข้าใจทุกอย่างเรียบร้อยบอกเลยเดี๋ยวคืนนี้เราไปกิน
ผู้ชายเลย
ผู้ชายซึ่งซึ่งมันไม่น่าเชื่อนะแต่มันมีอ่ะมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น โดยเฉพาะยาที่ไม่ใช่มาตรฐานด้วยอย่างยาคุมฉุกเฉินเลยเขาเข้าใจผิดจริงๆนะ บางทีไม่มีเราไม่คิดนะบางทีเราเราสอนไปเราคิดว่าเขาคงเข้าใจนะให้ผู้หญิงกินใช่ไหมปรากฏเขาเข้าใจว่าตัวเขากิน ก็ดีว่าถามมาตอนจบว่าใครกินนะไม่งั้นก็ ท้องไปแล้วนะ นะฮะนะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเรื่องเรื่องพวกนี้มีคนเข้าใจผิด
อ่า หรืออย่างนับวันอย่างเงี้ยนับวันปลอดภัยไม่ปลอดภัยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมครับหน้าเจ็บหลังเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจผิดคือมันก็ชวนเข้าใจผิดอยู่แล้วนะเพราะมันพูดย่อกันแหละนะแค่หน้าเจ็บหลังเจ็บก่อนเจ็บหลังเจ็บ
หน้าเจ็ดหลังเจ็ด ค่ะ ค่ะ
เออใช่ไหมมันหน้าอะไรมันก่อนอะไรหรือหลังอะไร ใช่ไหมบางคนก็ไม่เข้าใจใช่ไหมครับมันก็ต้องอธิบายจริงๆมันก็ต้องเข้าใจตั้งแต่ว่ารอบประจำเดือนเป็นยังไงนะเมื่อไหร่เริ่มมีประจำเดือนตอนไหนจะท้องตอนไหนไม่ท้องใช่ไหมครับ มันก็ต้องเข้าใจตั้งแต่ตอนนั้นถ้าซึ่งถ้าเข้าใจมาเนี่ยนะมันก็พูดคุยกันได้ง่าย
ค่ะ
ใช่ไหม ก่อนเจ็บก็คือก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวันหลังเจ็บหลังเจ็บก็คือหลังมีประจำเดือนเจ็ดวันก็น่าจะเป็นช่วงที่ไม่น่าท้อง นะแต่ผมเป็นคนเข้าใจเข้าใจเข้าใจความหมายก่อนเจ็บก่อนอะไรหลังอะไรนะไม่เข้าใจว่าไอ้ช่วงนี้มันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย มันมีบางทีมันก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจต่อไปว่าความประสิทธิภาพมันใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน นะโอกาสได้ผลไม่ได้ผลอะไรพวกนี้ นะฮะ บางคนก็แปลกๆนะก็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 เจอบ้างนะเพราะมันมันไม่ความไม่รู้หรือความเข้าใจผิดจริงๆนะครับ
แต่อ้อมเชื่อว่าหลายหลายคนคงยังเข้าใจผิดอย่างเรื่องหน้าเจ็ดหลังเจ็ดตรงนี้ค่ะมีมีหลายคนหนึ่งในนั้นมีอ้อมด้วย
อ่า
มันมันเป็นการนำที่เข้าใจผิดซึ่งซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตัวเองรู้อยู่แล้วนะคะแต่เราก็ยังเอามามาสื่อมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่คุณรู้อาจจะอาจจะยังเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนใช่ไหมคะ
อ่า หรือเรื่องสุขภาพใช่ ของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
แค่แค่แค่นับประจำเดือนเนี่ยนับไม่ถูกเลย อ่านี่พี่จริงนะบางทีนะหรือว่าไม่จดไม่จำไว้อย่างเงี้ยนับไม่ถูกจริงเมื่อไหร่เริ่มนับก็เป็นวันแรกของรอบเดือนเลย อ่าบางคนก็ไปนับพอเมนมาหมดปุ๊บค่อยนับหนึ่งใช่ไหม จริงเวลานับมันก็ต้องนับวันแรกที่มีประจำเดือนนับเป็นหนึ่งใช่ไหม เพราะไม่งั้นมันก็จะมีผลต่อไปนะประจำเดือนเริ่มมาวันไหนเมื่อไหร่ไข่จะตกเมื่อไหร่จะมารอบถัดไป ก็สับสนกับชีวิตไปเรื่อยนะบางทีเวลามาพูดคุยกันหรือว่ามาตรวจมาอะไรก็ก็งงๆกันทั้งสองฝ่าย ก็ก็ต้องพยายามพูดคุย เพราะเป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองนะจริงๆบางคนบอกจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ไม่มีใครในโลกนี้รู้เลยนะว่าเมื่อไหร่ เขารู้อยู่คนเดียวเนาะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะหนังสือเล่มหนังสือเล่มนี้เนี่ยให้ข้อมูลได้ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษเหรอคะ
ก็ที่เคยเขียนไปก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพทางเพศของผู้ชายด้วยนะครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขา มีด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาด้วยเหมือนกันนะ นะหลายคนก็คงเคยได้ยินมาปัญหาหลากหลายนะเรื่องของเสื่อมสมรรถภาพ
ค่ะ